ฝาก เอฟ ซี ของเดือนพารวยกดไลค์เดือนสกาวฝากช่องเดือนสกาวกดไลค์เดือนพารวยด้วยหลังจากที่เดือนสกาวไปทำคลิปตัวเลขมาก็ถือว่าหลายสำนักกันแล้วก็มากเลย นะฮะก็จะบ่หลายดอกบ่หลายสู่ของกระเจ้าเพราะว่าเดือนสกาวก็บ่ได้มีตัวเลขหลายมีอาจารย์บ่กี่ท่านบ่กี่คนประมาณได้อยู่ แต่ไปอยู่นี่ก็หนึ่งสองประมาณสิบกว่าอาจารย์นี่แหละสิบกว่าสำนักนะฮะไม่ใช่ว่าอาจารย์เนาะสิบกว่าสำนักเนาะ ก็ไปมาทุกที่แล้ว เดี๋ยว เอฟ ซี จะลืมหวยเดือนสกาวเดี๋ยวว่าเลขเดือนสกาว ถูกยังไง เป็นมายังไงเนาะ เดือนสกาวซื้อตัวใดอย่างสินะ ยังพันได้เห็นตัวเลขของเดือนสกาวเด้ เอฟ ซี ก็ได้ มีเลขตัวใดเนี่ย นะฮะมีเลข ตัวใดเนี่ย ก็คือ เลขของเดือนสกาวนะ จับคู่ให้ เอฟ ซี เป็นที่เรียบร้อยแล้ว นะฮะ จับคู่ให้เป็นที่เรียบร้อยตัว เอฟ ซี กับท่านได้เห็นมันบ่ แต่ตัวเดือนสกาวยังลืมเนาะลืมตัวเลขเจ้าของเพราะว่ามื้อนี้ก็ มื้อนี้เป็นเลขกันเลขก็ใกล้สิออกแล้ว วันที่สิบห้ายังบ่ได้ท่านได้ซื้อหวยอยู่แหมมันบ่แม่นว่าจังซั่นจังซี่เด้ก็เลยสิมา ไอ้ ทำคลิปของเดือนสกาวเพราะว่าหนึ่งน่ะ ยังไม่ได้ซื้อหวยด้วยวันนี้วันที่สิบห้าแล้ววันนี้ก็ว่าจะซื้อหวยนะคะ เนาะว่าจะซื้อหวย เลขสูตรของเดือนสกาวนะคะก็มี นะวิ่งแปดกับสี่อันนี้คือตามสูตรนะ เอฟ ซี คือตามสูตรนะคะนี่นะคะเลขสูตรแล้วก็จับคู่ให้งวดที่แล้วเดือนสกาวจับให้ ได้หกหรือเปล่าได้หกจับคู่ให้ห้าหก ปรากฏว่าเลขออกหกหกนะฮะอันนี้ก็คือแบบสูตรนะ งวดที่แล้วจับคู่ให้ เออ สองคู่เหมือนกันไม่ได้จับให้เยอะปรากฏจับให้ห้าหกเป็นเน้นที่ห้าหก ออกหกหกพี่น้อง นะฮะสูตรนี้ก็อันตรายก็เดินเดินมาตลอดเดินดีมาตลอดงวดที่แล้ววิ่งเข้างวดนี้ก็คิดว่าน่าจะวิ่งเข้า แต่ว่าจับคู่แล้วอันนี้คือจับคู่ที่แบบ เดือนสกาวจับคู่ตั้งแต่รอบแรกวันแรกที่เลขออกแล้วก็จับคู่เพราะว่าหนึ่ง เบิ่งตามเลขที่มันอัน เลขดับ เบิ่งตามที่มันดับ นะฮะ มันที่เลขดับของเดือนสกาวเองนะ ก็เลยจับคู่ให้ได้สำนีว่าถ้าสองอยู่ก็จะเป็นแปดสองแน่นอนแล้วทำไมเดือนสกาวไม่จับสี่สอง สี่สองมันเป็นเลขดับนะฮะใครไม่ดับไม่ดับไม่รู้แต่ว่าตามที่จริงๆแล้วนะดับนะฮะ นี่ มันมีแปด ก็แบบแค่ได้แค่แปดสองตัวเดียวนะฮะมีสี่ มันจะเป็นสี่แปดไม่ได้มันก็ต้องเป็นเลขดับอีกอยู่เหมือนเดิม ก็เลยไม่ได้จับ ก็เลยจัดเน้นๆให้ก็คือสี่ศูนย์ ศูนย์นี่คือแบบ ถ้าเป็นสี่สองนะดับสี่สามมันไม่น่าจะมา ถ้าว่าสองมันยังอยู่ นะฮะเพราะว่าสองมันรอบนี้มันเยอะนะฮะ ก็ถ้าว่าสี่หนึ่งอีกอะสี่หนึ่งก็มันก็ดังมันไม่ดังหรอกแต่ว่ามัน อันนี้คือเลขที่จะซื้อนะอันนี้ยังไม่ได้ซื้อนะคือแบบปล่อยคลิปนี้ก็ น่าจะซื้อแล้วล่ะนะฮะก็มาสรุปอีกทีสรุปให้แต่คนอื่นมาสรุปหวยเดือนสกาวด้วยเพราะว่าหนึ่ง มันจะได้มี บอกเคเลขคนอื่นเนี่ยเลขคนนั้นคนนี้มากก็อยากซื้ออันนี้คือแบบ ก็เราซื้อเข้านะเอาเอาแล้วก็เดือนสกาวก็จะมา ฝัน ฝันนะฮะเลขฝันเนาะ เลขฝันงวดวันที่สิบหกนะฮะฝันเดือนสกาวเนาะเดือนสกาวจะบอกบอกเลขบอกเรื่องความฝันให้ฟังเลย นะฮะเอาเป็นตัวเลขไปเลยเดี๋ยวก็เนาะเพราะว่า แต่ละหมื่นจากมันฝันนี่อย่างเนี่ยโอ้ยคนนอนหลายฝันหลาย นะฮะก็เลยบ่อยากจะบอกนะฮะเพราะว่ามัน ตีดประต่อบ่เป็นมันบอกบ่เป็นมันฝันหลายอย่างแต่มามันบอกปฏิปต่อกันมันที่บอกยาวโพดแล้วมันก็เป็นมันเป็นเรื่อง อยู่แค่หน่อยๆครับนี่แหละแต่ว่า มันประกอบประกอบ เป็นคำบอกออกมาบ้านใดๆก็เลยแบบเออเอาเป็น นะฮะจุดธูป อืมจุดธูปวันพระ ธูปวันพระนะฮะ จุดไปแล้ว เอฟ ซี กับบ่คงสิบ่เห็นดอกไฟใหม่ ไฟใหม่ธูป จุดธูปที่แรกกับจุดก็โมเมนต์วันพระที่พระนี่ดิพระที่สองยังโมเมนต์ดิพระที่พระที่ขึ้นสิบห้าค่ำ ที่ผ่านมา จุดไปแล้ว จุดอยู่หน้า มือหันเอาอัน อันมาเฮ็ด นะก็ได้เป็นเลขธูป หกศูนย์เก้า สินที่สองก็ยังอยู่สินที่สาม จุดธูปจุดธูปจุดเทียนไฟใหม่เบิด อืม นะฮะหกศูนย์เก้าแล้วก็เลขฝัน เลขฝัน ฝัน แต่ว่าเห็นเขาเห็นมีแปดแน่นอนเดชกาก็เลยตีเอาเองว่า แปดหนึ่งศูนย์ นะฮะแปดหนึ่งศูนย์ แล้วก็ หมู่บ้านนี่วันพระอีก นะฮะเลขเปิดเลขเปิด เลขเปิดนะฮะเลขเปิดเปิดเลขเปิดเปิดของเดือนสกาวดิบลูว่าหมู่บ้านนั่นพฤหัสเนาะเลขเปิด เลขเปิดก็จะมีอยู่ที่ สองสองกับสี่ศูนย์นะคะส่วนเลขคืนก่อนนั้นก็ได้มาตรงกับเลขความฝันกับมาตรงก็ก็มี เก้าเก้า นะฮะ เก่าๆมีอยู่แค่นี้แหละเลขของเดือนสกาว นะคะ แล้วก็ สรุปนะคะเดือนสกาวสิสรุปให้ สรุปเดือนสกาวนะฮะ สรุปเดือนสกาวเดือนสกาวซื้อตัวใดเนี่ย ห่วย ให้ เอฟ ซี จับเอาเองเด้อเดือนสกาวสิ ซื้อเลขเด็กก็ยังไม่ได้รู้รู้อยู่ นะคะสามตัวเลขสามตัวเนาะเลขสามตัวเดือนสกาวจะเอากับไปเอาไปประกอบกับกัน ใส่สูตรนะฮะ นะฮะก็จะมียูน แปดสองสอง นะฮะอันนี้คือจะซื้อนะ แปดสองสองแล้วก็ แปดสี่ศูนย์ นะฮะแล้วก็ แล้วก็อะไรอีกอ่ะ แล้วก็ ตัวไหนอีกอ่ะ หก เจ็ด แปด นะฮะแล้วก็ สี่ เจ็ด หก แล้วก็ สอง แปด สอง แล้วก็ สอง สี่ ศูนย์อ่ะ ตามนี้ก็แล้วกันนะฮะเดี๋ยวให้ เอฟ ซี ของเดือนสกาว แคปหน้าจอไว้เลขธูปเลขธูปก็ซื้อตามนี้เนาะเลขฝันแล้วก็เลขเปิดนะฮะ จับจองลอตเตอรี่ไว้นะครับแต่ว่าแปดหนึ่งศูนย์เนี่ยหาซื้อที่ไหนไม่ไม่ไม่มีเลยได้มาไม่กี่คู่เอง นะคะ นี่ ให้ เอฟ ซี แคปหน้าจอไว้ก็แล้วกันเนาะ นี่นะคะก็คืออันนี้เลขธูปนะคะจุดธูปคือหกศูนย์เก้าแล้วก็เลขฝันแปดหนึ่งศูนย์กับเก้าเก้าอันนี้เก้าเก้าไม่เลขฝันนะคือเลขนั่งนั่งคิดเอานั่งเดาเลขนั่งเดาแล้วก็เลขเปิดเปิดเมื่อวานนี้วันพระก็มีสองสองกับสี่ศูนย์นะคะ ก็หลายตัวอยู่เหมือนกันอันนี้แปดสองสอง หกเจ็ดแปด สองแปดสอง แปดสี่ศูนย์สี่เจ็ดหก สองสี่ศูนย์นะคะก็มีอยู่หนึ่ง ชุดสามตัวก็จะมีหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดนะคะ อ่ะชอบก็จัดไม่ชอบก็ผ่านสำหรับตัวเลขแนวทางของเดือนสกาว นะคะ เพราะว่ากำลังคำนวณหวยด้วยว่าจะซื้อด้วยนะคะ แล้วแต่ เอฟ ซี จะจับเอาเนาะแล้วแต่ เอฟ ซี เพิ่นจะจับเอา นะคะตามนี้กันแล้วกันเอา มันมันทุกผู้ทุกคน สำหรับคลิปนี้เดือนสกาวก็จะขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่ในคลิปหน้ากับช่องเดือนสกาว Channel กับเดือนพารวยสวัสดีค่ะ